สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวสวนทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาเจอกันในคลิปหนึ่งผมก็อยู่บ้านนะครับ ช่วงนี้ก็ มาได้ไปขายของที่ตลาดสองวันละสองวันสามวันแล้วครับ ก็บางวันก็ไป บางวันก็มามีกล้วย บางวันก็มามีมะพร้าวนะครับ ช่วงนี้มะพร้าวก็หายากเลย ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ที่ไถ่ถามเข้ามามาว่าจะตั้งเฟซเนาะ ก็เรื่องลำไย นอกฤดูที่ทำตอนนี้เนาะ นอกฤดูตอนนี้นะครับ หลายท่านจะเจอปัญหาเรื่องเชื้อราเข้า ผมอยากให้สลับสับเปลี่ยนยาเชื้อราตัวนี้นะครับ ถ้าจำเป็นนะครับพ่นเลยครับพ่นผ่าดอก แต่ขอให้พ่นเจ้าก็เจ้าไปเลย ถ้ามาค่ำก็คือมาค่ำไปเลยนะครับพ่นผ่าดอกได้ครับมันมีปัญหา ทางที่ดีควรจะรอผึ้งกลับไปก่อนแล้วก็พ่น เพราะว่าเขาก็ต้องปรับกล้องพ่นเฮามามาใช่ว่าไปพ่นแหงพ่นจี้ลำไปนะครับเนอะ ปรับกล้องพ่นโคนพ่นเพื่อถึงหูครับว่าควรจะพ่นแบบไหนนะครับพ่นผ่าดอก จริงๆแล้วผมมาสนับสนุนนะแล้วพ่นผ่าดอกเนี่ย แต่ในกรณีที่ว่า แต่ที่มีหนอนมีการระบาดของหนอน เนาะอันนี้ จำเป็นต้องพ่นก็คือต้องพ่น ควรจะไปหาซื้อยาเย็น นะครับยาเย็นก็ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับไปไปไปพิมพ์พอยาฮ้อนยาเย็นอะไรอย่างพวกนี้เออที่ใน YouTube ที่ผมได้ลงไปในในคลิปในช่องของผมนี่นะ แล้วก็คำถามเรื่อง เป็นลำไยในฤดูเนาะที่ถามกันเข้ามา กันขนาดเลยว่าเออลำไยช่วงนี้มันแตก แตกอย่างไร ก็ส่วนใหญ่ที่แตกนะมันจะมีสาเหตุก็คือหอยที่แมงเนี่ยหอยแมลงมันแทะ พอมาขยายเข้าขยายเข้าเปลือกมันก็อากมาแตก ชราเข้าหน่อยเนี่ยเปิงขนาดละก็เร็วลามละลุกลาม ก็พยายามพ่นทุกครั้งจะไปละแคลเซียมโบรอนเนอร์ แคลเซียมนี่มีประโยชน์ ส่วนน้ำตาลทางด่วนหยุดไปเลยนะครับ แล้วก็คนที่ถามผมเรื่องสาหร่ายเนี่ยสาหร่ายนี่ผมมาแนะนำเนอะผมมาแนะนำเพื่อมาพ่น คลิปนี้มีความรู้ดีๆที่มาฝากกับหมู่เฮาเนี่ยคือว่า ผมอยากจะบอกหมู่เฮาว่า ถ้าผมบอกว่า ไอ้อย่างที่เราต้องใส่มันต้องมาผสมพ่นก็คือมันต้องมาผสมพ่น เอาที่ผมบอกพอละ อย่างผมบอกว่าเอาปุ๋ยเกตสูตรซาวซาวซาวกึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร ซิงค์แคลเซียมโบรอน ยาแมลง เชื้อราจับไป ก็ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยครับใครจะใส่ออยไปด้วยก็ได้ อันนี้บอกว่ากัน ในกรณีที่ลำไยเขาในฤดูเนี่ย ถ้าหากว่ามันแตกเนี่ยควรจะดูรีบไปดูสวนดูสังเกตดู ว่ามีเชื้อราเข้าคอ มีไอ้อย่างที่ผิดสังเกตก่อนถ้าราเข้านี่ต้องรีบแก้ไขเลยการสลับยาเชื้อราเนี่ยมีมีหลายยี่ห้อเนาะ ก็ที่ผมเคยทำคลิปไว้เก่าๆนั่นแหละที่ผมอยากให้สลับมีการสลับยาเชื้อราตัวเนอะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าใจกันตัว นะครับ ก็หลายคำถามเนาะแต่ก่อนได้ตอบกลับไปจัดนักละส่วนมากจะเป็นเรื่องแบบนี้ที่ถามกันเข้ามา นอกฤดูเมื่อกี้ก็ตอบแล้วนะครับจำเป็นแต่ก็ต้องพ่นผ่าดอกเนอะ ตอนนี้ฝนทิ้งช่วง ก็อยากให้หมู่เฮาใส่น้ำตัวลำไยในฤดูนะ หน่วยเต้าบ่แขวงแต่ละห้องก็จะพอลูกแก้วกับละไข่บางคนก็ขายแล้วก็มี ก็ใส่น้ำตัวนะครับบดีละเลยก่อนเอาเอาละ ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดคำคมดีๆก็อยากจะบอกกับหมู่เฮาว่า ต่อให้จะมีเงินเป็นแสนเป็นล้านก็จ้างนะครับ จะทำบุญยิ่งใหญ่สร้างอย่างก็จ้างเถอะ ถ้าอยากจะได้บุญนักๆนะครับ ให้กลับมาดูแลพ่อและแม่ที่บ้านอันนี้ได้บุญนักแน่นอนขอบคุณครับ